เปิดเกมได้ดีครับผม ไม่ได้ถ่ายไว้นะฮะ ผมเห็นว่าแสงมันไม่ค่อยมีนะ ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ แต่เปิดเกมได้สวยครับวันนี้ ใสสวยเลยตัวแรกครับ เช้าๆครับผม เปิดเกมได้สวยเลยนะ ไปเดี๋ยวตีต่อเลยครับเดี๋ยวแสงมันจะมานะพอเริ่มแสงมาเริ่มลดเยอะนี่ไม่กัดแล้วนะครับปลาแถวนี้ โอเคครับ เก็บปลาก่อน นี่ครับ แต่เช้า เช้าเช้า อ้วนๆเลยตัวนี้ โอ้มาถึงนี่แล้วอ่ะโอ้โหวัดไม่ติด โอ้ ชิบหายพามาถึงนี่ พามาถึงนี่เลยนะครับโอ้วัดไม่ติดครับ อุ้ยน่าเสียดายชิบหายเลย กัดแล้วกัดแล้วครับ อยู่ไหมอยู่นะ อยู่ไหม อยู่นะ อยู่ไหมอยู่นะอยู่นะ กัดแล้วนิ่งนะครับ กัดแล้วนิ่งครับ กัดแล้วนิ่งนะฮะ กัดแล้วนิ่งนิ่งเนียนๆเลยตัวนี้ <coughs> เริ่มจับจุดได้แล้วแถวนี้มันต้องจับหาเดินตีตามหลุมนะตามหลุมตาม เอ่อตามซอกที่มันมีให้หลบเข้าไปนะทำช่องช่องน้ำนะครับช่องทางเดินน้ำอ่ะกัดแล้วนิ่งเลยนะตัวนี้ นี่นะครับ ตัวที่สองของเช้านี้ครับผม กัดแล้วนิ่ง ใส่เข้าไป เก็บแล้วครับไปลุยต่อครับ มันยังมีหมายอีกเยอะนะฮะ ช่วงเช้าๆน้ำเงียบๆอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสได้ตัวนะครับ หุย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  ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่กัดว้าย หุยไม่ใช่เล็กเลยนะตรงเนี้ย ผมตีมาแล้วนะตีผ่านมาสองรอบมันไม่เอานะ น่าเสียดายมาก เนี่ย โอ้โหถ้ามันเอาตั้งแต่ที่แรกนะเรียบร้อยไปแล้วมันมันหมกอยู่ตรงนี้นะมันไม่อาจจะไม่เห็นเลยเหรอ นั่นไงโอ้โห ตีเท่าไหร่ไม่กัดเมื่อกี้ แต่เห็นตำแหน่งแล้วนะเห็นตำแหน่งแล้วนะเดี๋ยวจะลองย้ำดูสักหน่อยนะ จะลองย้ำดูสักหน่อยนะ เห็นตำแหน่งแล้ว พอเริ่มรถเริ่มดังๆขึ้นเริ่มไม่ค่อยมีตัวเอาละ เริ่มไม่อยากกัดแล้วปลา จริงๆไม่น่าเกี่ยวนะ มันก็อยู่ของมันอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะ จริงๆมันก็หากินของมันนะมันไม่น่าเกี่ยว ก็เริ่มมันแต่รู้สึกได้ว่ามันเริ่มเคี่ยวอ่ะ เมื่อเช้านี้โอ้ยเมื่อเช้านี้ โอ้ยเมื่อเช้านี้โอ้ย อยู่ไหม อุ้ยอุ้ย อุ้ย อยู่ไหมน่ะโอ้โหกัดพูดไปทั้งขาดคำอะไรเฮ้ยขายไปแล้ว อือหือ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปลงด้วยเหรอ
ใช่
เมื่อกี้ตีไปตรงนั้นมี งูออกไหม เปิดไฟ
อุ้ยกัดแล้วเห็นไหม ไปแล้วสายไปแล้ว อือหือไม่อยู่ โอ้โห ไม่อยู่
ตัวใหญ่ด้วย
ใหญ่ใหญ่กัดตึ๊บมันพาสายวิ่งออกไปเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากเคยเห็นตัวอยู่
อื มไม่อยู่ได้ไงวะ
มันเลี้ยงลูกมันอยู่แถวนี้มั้งลูกมันน่าจะโตแล้ว
เฮ้ย มันมีลูกเหรอ
มี
อ๋อนั่นไงมีมีใช่ป่ะ
น่าจะใช่แล้ว
ใช่ป่ะ
ทำไม
เฮ้ยโอ้ย
แต่มันโตแล้ว
ไม่ไม่ใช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 ่
มันเดี๋ยว
โอ้โหเสียดายมากเลย
โต
เสียดายเสียดายเสียดาย มันกัดพาสายวิ่งออกไปเลยนะเมื่อกี้ สายวิ่งออกไปข้างนอกเลย กัดแล้ว กัดแล้ว หุ้ยขาดอือหือ เฮ้ย โอ้ อุ้ยเสียดาย อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง ยังเห็นเงื่อนอยู่ อือ โอ้ โอ้ มันมีตัวอยู่แล้วนะใช่ไหมแต่ว่าแม่งเอ้ยเหยื่อลงตื่นหมด ปลาที่ไหนมันจะกัดวะน่ะโอ้กัดแล้วมาแล้ว อืม วัดไม่ติดอ่ะสุดสาย สวยเนาะมันทำสวยนะเหยื่ออะไรสวย เออเองก็เกี่ยวเป็นนี่หว่าเคยใช้ใช่ไหมเหยื่อแบบเนี้ย
ไม่เคย
นั่นแหละแกเองก็เขย่าเขย่าหน่อยเวลาตีอ่ะ อ่ะ แหมตามมาไม่กัดนะ ขยับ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  เดี๋ยวลองซ้ำ หลุดเหรอโอ้โหหลุดเนี่ย โอ้โห โอ้ยหลุด มันพาย้อนกลับมานี่นี่ปลาโอ้โหกัดเบามาก โอ้ หัวจังแรงอ่ะแม่งเอ้ยไม่ได้ตัวได้ไงวะ อ่อนชิบหายเลย แม่งเอ้ย กัดปุ๊บมันเห็นเรามันคายเลย โอ้ โอ้โหขาด ไอ้เฮ้ย ขาดไปเลย โอ้ย อืม แม่งเอ้ยพาลงไปตรงไหนวะน่ะ ขาดยาวด้วย โอ้ อยู่อยู่อยู่ ตายังอยู่เปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยโอ้ขายไอ้เวนเอ้ยโอ้ ไอ้ ยังอยู่ในปากอยู่นะ โอ้ สายเสือกขาดอื ปลายังอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยแล้วโคตรติดเลย โอ้ เฮ้ยหลุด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  ไปทางไหน อ่าอยู่นี่อยู่นี่ เจอตัวแล้ว ไอ้สัสเฮ้ยเบ็ดมันเอาไม่อยู่จริงๆวะ ฮะ เบ็ดมันเอาไม่อยู่จริงๆ กว่าจะได้นะครับตัวนี้ ทุลักทุเล ผมมองอ่านหมายแล้วตรงนี้มันน่าจะมีตัวอยู่แล้วนะเนี่ยตรงซอกซอกนี้นะ ยังไงมันน่าจะมีตัวแล้วผมก็เลยตีแล้วก็ค่อยๆลากมานะ วัดติดขึ้นมาก็มาหลุดข้างบนนะ เหยื่อไม่รู้ไปทางไหน โอ้นี่ครับ ตัวที่สามนะ โอ้กว่าจะได้ตัวนี้ทุลักทุเลครับผม ไม่รู้ไปโดนยังไงนะวัดก็ติดดีอยู่นะเมื่อกี้นี้มันมาหลุดข้างบนนี่นะครับ เดี๋ยวต้องดูหน่อยว่าเบ็ดเปิดดีไหม ยังไง นะฮะ ไปเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับผม เก็บปลาก่อนโหกว่าจะได้ตัวนึงทุลักทุเล หลุดซะเยอะแล้วครับ โอ้ นี่นะ โอ้เบ็ดมันก็เปิดอยู่นะ แต่น่าจะเข้าไม่ดีนะเข้าไม่ทะลุไม่อะไรอย่างเงี้ย ไม่โดนเอา ไอ้เหี้ยเกิดติดนี่อีก อืม กัดไม่โดนนะครับกัดไม่โดน ใหญ่ด้วยนะ ตัวนี้ใหญ่ด้วยนะ จะหลุดหรือเปล่า ผมไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่อุ้ยหลุดหลุดหลุดไปอุ้ยหลุด ดิ ห้าร้อยเวนห้าร้อย หลุดตอนขึ้น เยอะไปไงวะ เข้ามาในนี้เขาเอง นี่นะ ไซส์ก็ สามสี่ขีดนะตัวนี้ กัดโอ้โหคือว่าใหญ่แล้วนะตัวเนี้ย คิดว่าใหญ่แล้วนะ แต่ยังไม่ใหญ่นะเดี๋ยวลองไล่ไล่ตีไปดูนะครับนี่ตีมาไม่ไกลนะได้มาตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนครับ ไปเอาไปเก็บก่อน เดี๋ยวเขาพากันใหม่ ข้างในร้านอันนี้เขาตกใจเขามอง เห็นผมวัดไอ้ยกปลาขึ้นไป <laughs> ตลกดีเหมือนกัน ล็อกรถดีๆก่อนนะ ปลาไม่เท่าไหร่หรอกรถเนี่ย ถ้ามีต้องมีอาการแล้วนะ อย่างน้อยก็มีอาการละ ไม่มีตัว กัดแล้ว กัดแล้วครับ โอ้ โอ้ขาดอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันโดนอะไรวะโดนอันนี้แน่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ ขาดตรงไหนวะ หมดเวลาอีกแล้วครับนะนะ อี พี นี้ต้องจากกันไปแล้วครับผม โอ้วันนี้โชคไม่ค่อยดีนะครับจังหวะวัดไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับ สายไปขูดกับ อ่าปูนนะ ขาด โอ้โหเซ็งเลยครับผม มาหลุด เจ็บใจไม่พอสายหยุดไปเหยื่อหายไปอีกเนี่ย <laughs> เจ็บใจครับ อี พี นี้คงต้องจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับผลงานก็คือมีอยู่สี่แต้มนะฮะ วันนี้น้ำเยอะๆแต่ก็ยังพอหาตัวได้นะคลองสามครับผม ไม่รู้จะไปทางไหนจริงๆหมายนาก็ออกไปแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ต้องมาหาหมายเดิมๆเนี่ยฮะหมายที่เคยตกนะฮะคลองสามแถวบ้านก็ยังพอได้ตัวนะครับผมนะนะ ก็ฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับผม